วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ช่วงนี้มีแต่แมตช์แบบว่าแมตช์แปลกๆมาให้ดูทั้งนั้นนะครับ แต่ละเกมบอกเลยว่าแม่งโคตรตึง โอ้โห โอ้โห เกินไปมุ้ย เกมนี้ โอ้เกมนี้ผมว่าแม่ง แม่งใช้ได้เลยว่ะ จริงๆ เกมนี้ผมแม่งใช้ได้เลย ได้แบบได้ไหลได้อะไรเลยอะจังหวะเนี้ย อืม เอ๊ะ อืม ได้ขี้ใหญ่ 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 อือฮึ สวยอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห จังหวะฟลอเรนติโน่เราไม่ดี แทง โอเค อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งแพ้ โอ้ถ้าแพ้แอนเน็ตเลิกนะ แอนเน็ตนี่มันเป็นตัวที่มันไม่มี damage ที่สุดแล้ว ถ้าเราแพ้แอนเน็ตนี่คือเราต้องพิจารณาตัวเองแบบหนักๆเลยครับ คือแอนเน็ตมันไม่มี damage เว้ยทุกคน คือเราไม่มีทางแพ้มันเว้ย ถ้าเราแพ้มันคือไม่ใช่แล้วครับ จริงๆ ถ้าเราแพ้แอนเน็ตคือไม่ใช่แล้วนะ คือแอนเน็ตมันไม่มี damage เว้ย โอเค มีคนเลือกยอมแพ้ด้วย <laughs> เอาเลยครับ ใครจะยอมแพ้เอาเลยครับ ผมคนนึงอะรักษาเลือดแบบเต็มสูบอยู่แล้วนะ ตอนเนี้ย เลือดแม่งใครก็รู้มันสำคัญเว้ย โอเคชนะต่อเนื่องสวย โอ้เยเราชนะ ถ้าเราชนะอีกรอบหนึ่งนี่คือ combo ผมสวยสวยใสเลยนะชะตาชะตาผมคือสวยสวยสดงดงามเลยนะทุกคนผมไหลยาวเลยนะ รอบเนี้ย ผมไหลยาวเลยนะ บอกเลยจังหวะนี้ โอเคฟอร์เรนเจอฟอร์เรนฟอร์เรนเจอฟอร์เรนน่าจะตายคู่นะครับ ชิบหายแล้ว สวย คือเมื่อกี้ฟอร์เรนติโนเราอ่ะมันมีมันมีเหมือนฟอร์เรนเรามันมีเกาะเว้ยมันเลยมันเลย mana ไม่เด้งเว้ยอันนี้คือข้อเสียเลย จริงๆเราไม่ควรลงลงเผ่าอ่า fighter นะครับ เพราะว่าเวลามันเกาะขึ้นอ่ะ มันจะ mana ไม่เด้งนะ ถ้าเกิดมันตีเกาะเรา mana เราจะไม่เด้ง แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ใครเด้งไม่เด้งผมไม่รู้แล้วครับ ผม bug แล้วตอนนี้ จิกกี้จิกกี้ผมแม่ง bug จัดเลยว่ะทุกคน ผม bug จัดจัดเลย อืม สถานการณ์แบบนี้ชนะต่อเนื่องมาแบบนี้ ขอผมถ้าเกิดผมชนะต่อเนื่องมาสิ่งที่ combo ที่ผมอยากได้คือ combo ดอกเบี้ยสิบหกบาทนะครับ แล้วผมก็จะได้มันเร็วๆนี้ หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ยิ่งเราชนะต่อเนื่องมาแม่งยิ่งแบบ แม่งยิ่งตอบโจทย์อะเออ แม่งตอบตอบโจทย์เราอย่างรุนแรงเลยอันเนี้ย อืม อันนี้ขึ้นเวลก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะโลหนึ่งที ได้เป็นลูกใช่ไหมลูกแล้วก็ลง fighter ตัวหนึ่งอ่าฮะโอเคโอ้โหดอยู่นะเนี่ย คือผมหา damage มาใส่อะแต่ผมหาได้แค่ตัวเดียวก็คือเนี่ย ไอ้ลูกเนี่ยมันพอจะมี damage อยู่แต่ตัวอื่นมันไม่มี damage ไง ปัญหาเลยอะปัญหาเลยคือตัวอื่นไม่มี damage โอเค สวยครับ ไม่น่าแพ้ใครนะ น่าจะขึ้นยาวๆนะครับ โอเค เอาไงดี แป๊บนึงนะทุกคนใจเย็นๆนะตอนเนี้ยดอกเบี้ย คือเราเล่นตามแผนอะเข้าใจปะเราเล่นตามแผนไม่ต้องด้นสดทุกคน อันนี้คือผมเล่นตามแผนนะผมบอกแล้วนะว่าผมอยากได้ดอกเบี้ยนะถ้าเกิดผมผมชนะต่อเนื่องมาผมอยากได้ดอกเบี้ยนะครับ เนี่ยแหละความโกงความเกรียนความแบบอะไรหลายๆอย่างนะเว้ย แม่งเอ้ย damage ไม่พออีก แป๊บนึงนะครับ พอได้อยู่รอบนี้ หา combo มาเสริม โอ้โหแพ้ละ combo ไม่มีเว้ยก็เลยแพ้ต้นเกมแม่งต้องเน้น combo จัดๆเลยจ๋าๆเลยอะตาเนี้ย เรียบร้อยครับ ชนะต่อเนื่องมาประมาณสี่ครั้งแล้วก็แพ้ จริงๆไม่ จริงๆมองว่าไม่ไม่คิดว่าไม่น่าโดนนะรอบเนี้ยแต่ว่าเออเล่นโง่เองแหละก็สมควรแล้วล่ะรอบเนี้ย สมควรแล้วเราแม่งวางตัวไม่ค่อยดีอ่ะแล้วเราจะหวังอะไรอ่ะใช่ปะ เราวางตัวไม่ดีเราหวังจะชนะมันก็ไม่ใช่ครับมันก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมได้ combo ดอกเบี้ยมาแล้วผมไม่สนใจอะไรแล้วนะตอนเนี้ย คือมันเหมาะมากกับการที่เราชนะต่อเนื่องมาเข้าใจปะแล้วแล้วมันได้ดอกเบี้ยสิบหกอ่ะคือมันจะไหลยาวๆเลยตอนเนี้ย ยาวๆอ่ะผมแม่งขึ้นเวลยาวๆเลยครับแล้วเดี๋ยวแล้วเราดู combo สองประกอบว่า combo สองเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะ เราควรจะเลือกอะไรที่มันแบบว่าสอดคล้องกับดอกเบี้ยที่ที่เรามีนะครับให้มันได้เปรียบขึ้นอีกนะเช่นได้ up level อะไรเงี้ยได้ตัวเลเวลที่แบบว่ามากกว่าเลเวลที่เราหนึ่งขั้นอ่ะ เออ อันนี้คือเหมาะอันนี้คู่กันดีเลยสองอันเนี้ย เหมาะกันจัดๆ แพ้ต่อเนื่องสองครั้งเอ้ยถือว่าโอเคนะ ถือว่าไม่แย่นะตาเนี้ย อืม ไปกันต่อเลยอันนี้ขึ้นเบลไปกันต่อเลยนะ ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับถ้าเกิดผมแพ้มาผมจะไม่ขยับตัวนะให้มันให้มันยังแพ้ไปก่อนนะครับ แทงสวย โอ้แย่ละ แม่งเวลาแพ้ก็แพ้หนักเกิน อ่าไม่เป็นไรครับเลือดผมเหลือแปดสิบสี่ผมเหลือเจ็ดสิบเอ็ด combo แพ้ต่อเนื่องสามครั้งดอกเบี้ยผมได้เหมือนเดิมนะได้ตาละยี่สิบสี่บาท ซื้อหมึกหนึ่งตัวแล้วก็ขึ้นเวลต่อเลยครับ อือแล้วก็ลงหมึกมาตัวหนึ่งเสริมทัพหน่อยโอเค พยายามดูตัวที่เราจะใช้ใน late game เช็คฝ่ายตรงข้ามมีตัดเลือดไหมถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตัดเลือดเยอะเราก็จะรู้อ่ะอันนี้เราเล่นฟอร์ซับได้นะฟอร์ซับแบกช่วงกลางเกมไปก่อน late game ค่อยย้ายบีดนะครับ สะท้อนใส่ฟอร์เรนทีนี้ฟอร์เรนติโนแม่งปั๊บเลยครับ อะไรอะเมื่อเริ่มการต่อสู้ฮีโร่อันนี้ไม่ดีชนะต่อเนื่องได้บัตรระดับระดับต่ำหนึ่งอัน ทุกครั้งที่มีผู้เล่นออกชนะต่อเนื่องได้รับสามเหรียญและรับสิบเหรียญทันทีโอเค ถ้าเราชนะต่อเนื่องใช่ไหมเราจะได้เหรียญ อ่ะฮะถ้าชนะต่อเนื่องจะได้เหรียญ อ่ะก็เดี๋ยวลองดูครับ ชนะต่อเนื่องได้เหรียญ เดี๋ยวลองดูไม่เสียหายทุกคน ชนะต่อเนื่องจะได้รับเหรียญทองสามและได้รับสิบเหรียญทองทันที คือชนะต่อเนื่อง เมื่อเราชนะต่อเนื่องหนึ่งครั้งจะได้รับเหรียญทองเลยเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อน มันเขียนว่าชนะต่อเนื่อง แสดงว่าต้องมากกว่ารอบหนึ่งตอนนี้คือได้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ตอนนี้คือได้ยี่สิบสี่ ต้องดูก่อนว่าถ้าชนะอีกรอบหนึ่งได้เท่าไหร่ อ่ะรอบนี้ โอเคเราจะได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม ได้ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสี่ สมุดเขียว อันนี้คือมันใช้ยังไงวะผมสงสัย อันนี้คือได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถ้ายี่สิบสองบวกนี้เป็นเก้าสิบสี่ คอมโบชนะต่อเนื่องเราจะได้สามเหรียญ เฮ้ย เมื่อกี้มีเท่าไหร่วะ ร้อยสามเหรอ มันบวกขึ้นมาให้สามเหรอวะหรืออะไรทุกคน ผมเริ่มงงๆแล้วตอนเนี้ย ว่าคอมโบมันใช่หรือเปล่าวะ เริ่มงงๆแล้ว เหมือน combo มันแปลกๆนะ อ่ะ รอบนี้แปดสิบได้ยี่สิบสองเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยสอง เป็นร้อยสอง เป็นร้อยสองใช่ไหมโอเคเป็นร้อยสองทีนี้ก็ เป็นร้อยสอง โหแต่ไม่ได้แล้วว่ะรอบนี้ แม่งเอ้ยกูจะหลุด เป็นร้อยสอง โอ้เราชนะต่อเนื่องไม่ได้แล้วดิตอนเนี้ย เตต้าลงไปก่อน มาหลอดขายก่อนเดี๋ยวค่อยหา ตับไม่มีแต่มีเตต้าเตต้าเป่าเหลี่ยมเข้ากลางได้ไหม อาจจะได้อาจจะได้ ฉะนั้นก็ต้องลองดูตอนนี้เราเวลแปดเราควรที่จะขึ้นเวลเก้าก่อนแล้วค่อยโล ถ้าเราขึ้นเวลเก้าแล้วโลมีโอกาสเจอตัวมากกว่าครับ จริงๆดอกเบี้ยก็ดีอันนี้ขึ้นเก้าอันนี้เราชนะต่อเนื่องได้เหรียญสามเหรียญทองแทบจะไม่มีประโยชน์เลยว่ะ ผมว่าไม่ค่อยผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะไอ้สามเหรียญทองที่ผมหยิบมาเนี่ย เอาตัดเลือดสวยๆถือว่าใช้ได้ครับ ทีมเราขาด damage แต่จ๋าเลยสวยโอเค ทีนี้แหละรอบหนึ่งสองสามขึ้นเวลพอรอบสี่เราได้พรสวรรค์อีกอันหนึ่ง เต็มเบ้งอ่ะผมบอกได้เลย เต็มเบ้งเต็มเบ้ง ได้ม้าได้ตูเลนด้วยได้โอเมนอีก ถือว่าตอบโจทย์ในครั้งเดียวเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย ถือว่าตอบโจทย์ผมได้ภายในครั้งเดียวอะรอบเนี้ย สุดสัตว์ตอนเนี้ย จริงรอบนี้แม่งเอาจัดเลยทุกคน แม่งตอบโจทย์ผมได้ในครั้งเดียวเลยตอนเนี้ยเอาเรื่องจัดๆนะ โอเคไอตัวฟอริโนวิ่งเข้ามาแทง หมาผมโดดทีนึง เรียบร้อยแล้วมันก็แทงผมไม่ตาย แล้วผมก็เป่าเข้าหน้าไปทีนึง ยาวๆเลยทีนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว combo ชนะต่อเนื่องสามครั้งผมใกล้ได้ได้ใช้แล้ว โอเค ชนะต่อเนื่อง เฮ้ยเมื่อกี้มันได้เหรียญเท่าไหร่วะ ได้สามเหรียญป่ะทุกคน ยี่สิบสองอันนี้ถูกต้องแล้วอ๋อมันได้ตอนจบนี่หว่าใช่ป่ะ มันได้ตอนจบ เออเดี๋ยวผมลองดูก่อน ถ้าผมเวลาผมชนะมันจะได้เพิ่มสามเหรียญก็ถือว่าได้อยู่นะ เริ่มไม่ได้แล้ว เจอพระเจ้าตัวบั๊กในเกม มีคนมีตัดเลือดเยอะแค่ไหนวะ มีแค่บ้านนี้ที่มีตัดเลือด แต่มันไม่ได้เก่ง น่าจะได้อยู่แหละเอาฟลอเรนติโนไปยืนแทงดีกว่าทีเดียวเลยตาเนี้ย เดี๋ยวจะเอาฟลอเรนติโนไปยืนแทงด้วย บอกเลยร้องแน่ตาเนี้ย ตายเกิดม้า ครบเครื่องตานี้ ครบจัดเลยวะรอบนี้ทุกคนครบเครื่องจัด ได้รับเงินสี่สิบเมื่อขึ้นเวลเอ้าหวานเจี๊ยบ อ่ะ combo นี้แหละผมชอบ combo นี้สุดละ จริงๆ combo ไอ้ไอ้ได้รับเงินได้รับเงินสี่สิบเมื่อขึ้นเก้าเนี่ยมันจะทำให้ผมขึ้นเก้าได้เร็วขึ้นไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นนะผมบอกแล้วทำให้เราขึ้นเก้าได้เร็วขึ้นอุ้ยเคียจัดตัวผิดทุกคนแป๊บนึง เฮ้ยโอ้โหลืมซื้อไอ้นี่อะไรวะอลิส เจมาตัวนั้นอยู่ไหนวะ วางม้าแบบนี้เหรอ วางม้าแบบนี้ก็ระวังแตกนะบอกไว้ก่อน แตกได้เลยนะผมบอกเลยนะ อุ๊ย ชิบหายแล้วกู โอเคได้โดดเป่าสวยเปต้าสองตัวมังกรเหลียวหลัง เรียบร้อยครับ ตัวมังกรเหลียวอุ๊ยโอ้โหสมุดเขียวเต็มเลยตานี้ โอ้โหเต็มเครื่องครับรอบนี้นะ เมื่อกี้ผมลืมซื้ออลิสแต่ดีถ้าผมซื้ออลิสมาผมจะได้ลงซับได้ไงโหแม่งหมาสอง โอ้ตายแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งอันเนี้ย หายละ ไม่ดีแล้วดิรอบนี้ หินบีทด้วยโอ้โห ผมต้องฝืนเล่นบีทแหละตาเนี้ยถ้าแม่งให้ถ้าแม่งให้ให้ของประมาณเนี้ยนะ คงต้องบีทละรอบเนี้ย หาดิสก็ไม่เจอด้วย เจอลิสละ เอต้าสองกับเดมิกอสยังจำเป็นอยู่ไหมวะ อ่ะอ่ะอ่ะจริงๆมันก็ยังจำเป็นหมดแหละทุกตัวตอนเนี้ย อือฮึ เรามีหินบีทแล้วเราต้องเล่นบีทอยู่แล้วรอบเนี้ย เดี๋ยวค่อยหาวิธีเล่น เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีเล่นบีทที่หลังครับตอนนี้เรา หาวิธีเอาเอาตัวรอดกับจากไอเทนนี้ก่อนดีกว่า เทนตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละ เทนตีไม่เข้าเลยผมต้องเล่นเป็นในนี่แล้วล่ะทุกคนถ้าเกิดจะให้ดีผมคงต้องเล่นเป็น โอ้เทลแม่งยิงผมแรงมากเลย เฮ้ยเฮียผมไหวได้ไงวะนะ อ๋อแตกโอเค Demigod เราไม่ได้เล่นแล้วหนึ่งอันนี้ขายไปเลย นี่ขายขึ้นเวล สิ่งที่ต้องเล่นคือ beast ใช่ป่ะถ้าเราจะเล่น beast เราต้องมี beast สาม demon ถ้า beast สาม demon ตอนนี้พอได้เล่นอยู่ โอเคได้ขวานได้อะไรอันนี้ roll ทีหนึ่ง ได้ม้าเป็นสาม demon ไอนาคอส เบต้าโอเคอันนี้ก็ ม้า full set เหมือนเดิมใช่ไหมก็อันนี้ ม้าม้า เอ้ยสมุดเขียวม้าก็ดีนะ เอาเชียสมุดเขียวม้าม้าสองตัว เดียโอเค let's go โอเคครับ Demigod ไม่น่าได้เล่นนะ เป็น sup ดีกว่า sup น่าจะโหดอยู่ รอบนี้ โอเมนเข้าไปโลขึ้นเวล เก็บเปต้าไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ในอนาคต เรามีฟอร์ซับ คือที่ผมเลือกใช้ sup ไปก่อนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าไม่มีตัดเลือดอ่ะเขาสู้ม้าผมไม่ได้ไงม้าผมมันเป็นม้าสมุดเขียวใส่ orb ใช่ป่ะคือมันจะมีเกาะเว้ยเวลามันเนี่ยเห็นป่ะ คือเขาจะชนะผมได้มีแค่ทางเดียวคือเขาจะต้อง เขาจะต้องมีตัดเลือดถ้าบ้านไหนไม่มีตัดเลือดอ่ะผมผมไม่มีทางแพ้หลุดแน่นอนอ่ะเพราะเผื่อเขาโดนผมหลุดด้วยนะครับอันนี้คือวิธีแก้เกมแบบช่วงต้นๆนะ แต่เดี๋ยวพอบีดเราครบแล้วเราก็ค่อยย้ายไปตามสถานการณ์นะครับ นี่ ส่วนม้าเนี่ยมันเหลือประมาณสองตัวแล้วผมผมอาจจะมองว่ามันจะสองดาวในอนาคตมันก็อาจจะไม่ได้แล้วไงนะตอนนี้นะ กำลังมองมองอยู่ว่า support ผมมันจะพอเล่นไหมส่วนเปต้าเนี่ยผมว่าโดนม้าทีเดียวโดนเทนสัตทีเดียวเนี่ยแม่งแตกแน่ อันนี้ขึ้นเวลไปก่อนฟอร์ซับยังพอเล่นได้ต่อไปนะครับนะตอนนี้นะ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าฟอร์ซับจะไหวไหมอ่าอันนี้ม้า stun อันนี้อาจจะต้องขยับโหลดโอ้โห ชิบหายแล้วแตกแล้วเนี่ย สวยนะเนี่ยสวยเนี่ย สวยเนี่ย demon คือตีตีสองทีหายเลยอะ มาดิ combo ประสานกันเห็นไหมคือมันเป็น combo ทำให้ผมขึ้นเวลได้เร็วเว้ยแต่ไอ combo ที่สองอะผมว่าไม่ดี ไอ combo ที่สองผมว่าไม่ควรเลือกมานะครับเป็น combo ขยะนะผมพูดตรงๆเลย ผมพูดตรงๆแล้วว่ามันเป็น combo แบบ ขยะจริงๆ เนี่ยบ้านอื่นไม่ค่อยมีตัดเลือดกันเนี่ยโอ้ผมเล่นสบายเลยผมแพ้แค่บ้านเนี้ย ผมจะแพ้แค่บ้านนี้บ้านเดียวบ้านอื่นผมน่าจะสู้ได้หมด น่าจะน่าจะได้ยาวๆนะรอบนี้ลงหกบีดได้แล้วเนี่ย หกบีดดีไหม ไม่รู้เลยว่าหกบีดดีไหมแม่ง ตัวแม่งก็ขยันออกกันไม่หยุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย แม่งผมก็เลยไม่รู้เลยว่าหกบีดผมแม่งเก่งหรือเปล่าเวนเอ้ย แต่ม้าเหลือศูนย์อะเริ่มเริ่มไม่มันแล้วดิรอบเนี้ย เริ่มไม่ค่อยขำแล้วนะผมว่า โอ้ม้าเหลือศูนย์เลยเหรอวะคือแม่งเอาไปหมกไว้ไหนกันหมดวะตาเนี้ย อืมขาดเฮเลนตัวหนึ่ง อ้าวผมยังไม่หกบีดตอนเนี้ย โอ้โหแล้วกูย้ายบีดไปแล้ว เป็นเรื่องเลยกูทีนี้ เฮียย้ายบีดแต่ตัวไม่หก กูเหลือจะเชื่อว่ะตอนเนี้ย เวรกรรม ตัมเบ้เลยตอนนี้ คอยเลือดอีก เออเอาให้ครบ มีให้ครบทีมเรา ใส่ให้สุด โอเคขายบัคทิ้งนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ละรอบนี้ เทนเทิร์นก็ปล่อยละ โอ้โหโดนบ้านนี้หลุดเลยวะ บ้านตองอูเก่งอยู่นะเนี่ย damage ม้าแปดแปดแสน เอ้ยแปดหมื่นแปดหมื่นกว่า ผมโดนรอบนี้ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวเป็นสิบหกแต้มโดนรอบนี้หกแต้มยี่สิบสองแต้มเหลือยี่สิบยี่สิบหกแต้มปะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะเหลือยี่สิบสองแต้มไหม ยี่สิบหกแต้มไหม โอเคยี่สิบหกแต้มถูกต้องตัดเลือดม้าโอเค ม้าผมไม่สองดาวแล้ว damage ไม่มีเลยรอบนี้ เอ่อ กู้ยากว่ะ หกบีดก็ไม่ครบอีก อืมกว่าจะครบ อ้าวเฮียบั๊กหลุดเลยซวยแล้วกู โอ้ยชีวิตนะแม็กเอ้ย เจ็ดบีดเอ้ย เย็นเอ้ยเฮียบั๊กหลุดไม่ควรเลยตอนนี้ คือมันไม่ควรหลุดไงทุกคนตาเนี้ย โอ้ย เรียบร้อยเลยม้าผม เฮียเทลแม่งยิงไม่ยั้งเลยว่ะทุกคน ไม่แตกด้วยนะหนึ่งสองสามสี่เป็นแปดแปดบวกหกเป็นสิบสิบสี่ เหลือหนึ่ง บ้านล่างเหลือสอง บ้านนี้ไม่แพ้ใครเลยเนี่ย โอ้โหแม่งมีม้าจะสามอีก โอ้ยระบบเรารวนแล้วว่ะทุกคน การที่ผมจะกลับไปหนึ่งนี่มัน มันเป็นได้แค่ความฝันเหรอวะที่ตอนเนี้ย โอ้แม่งมันได้แค่ความฝันลิบหลี่เลยว่ะ เอาไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะความฝันก็เป็นความจริงได้ถ้าเกิดเราไปถึงอ่ะ เออ ความฝันแม่งก็เป็นความจริงได้เว้ยทุกคน มี damage เท่าไหร่ใส่ให้หมดตาเนี้ย โลตัวที่มันไม่มีอยู่จริงมันก็เหนื่อยหน่อยอ่ะเข้าใจปะ โลตัวที่แม่งไม่มีอยู่จริงแม่งโคตรเหนื่อยครับตาเนี้ย เละเลยว่ะรอบนี้ ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าตัวไหนเก่งกว่ากันเหี้ยแม่งมั่วชิบหาย แม่งมั่วกันชิบหาย สวยตองอู ตองอูต้องเจอผมตองอู สวยครับ รู้จักว่าพลังม้าสามเดมอนขี้ใหญ่อะเก็บเก็บเก็บทุกจุดนะรอบนี้ เอ้าไปขโมยของใครมาอีกอะ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเฮีย ม้าขี้ใหญ่อย่างนี้เรียบร้อยเลยม้าเคียวไปดิ สนใจอะไรอ่ะผมผมได้สุดอยู่แล้วผมบอกเลยผมไม่สนใจด้วย ผมหาก่อนไอ้ม้าตัวเนี้ยที่มันหลุดมาเนี่ยผมหายับยับเลย ใครใครไม่หาม้าหลุดก็แล้วแต่นะผมหานะไอ้ม้าหลุดเนี่ย ปั๊มมองเกงกี้โหสวยจัด โหม้าสามเดโหดจัด ม้าสามเดโหดจริงมาดิ เออ ผมเล่นม้าสามดาวแม่งเลยเอาให้สุดตาเนี้ย แตกไปดิโหโดนผมหลุดไปหลายบ้านเลยบ้านนี้โหดสุดเนี่ยผมบอกไปแล้วบ้านนี้โหดสุดไม่มีตัดเลือดสองอัน มันโหดที่สุดแล้วเว้ยบ้านเนี้ย เอา เอาเฮียไปไปมามา เอา ยังไงอะ เอาแล้วไงไปไปมามาตัวนี้จะสามไอ้ม้าม้าก็จะสามเอา โหบ้านแรกไม่แตกผมไม่ชนะบ้านสามนะเนี่ยเฮียแม่งม้าสองตัว โหต้องมีทอยว่ะทุกคน โอ้ยกู เหนื่อยบรรลัยเลยครับรอบนี้นะเหนื่อยบรรลัยเลยครับ damage ไม่พอครับพี่น้องรอบนี้ ตอนนี้เรามี combo สามเมตรถ้าผมเอาวีล่าออกเราจะไม่มี combo สามเมตรตอนแรกกะจะลงอันนี้ไปสองตัวผมว่าแม่งเลอะเทอะตาเนี้ย แม่งเลอะเทอะจัดๆนะตรงจุดนี้นะ อื โอ้โหสมุดเขียวเขาออกมาใจว่ะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะรอบนี้ มาแม่งเหลือศูนย์ไอ้เหี้ยประเด็นเลย แย่ชิบหายรอบนี้ สามดาวแต่ถ้าโดนสตันก็ไม่เก่งอะมาสามดาว เกมโบก ตัวนี้คล้ำตัวนี้เปิด ม้าสองตัวแม่งเก่ง ม้าสองตัวแม่งเก่งอยู่แล้วเว้ยเอ้าเฮียสามดาวหายไปไหนอะ เอ้า ตัวบั๊ก โอ้โหไอ้เฮียกูร้อนเลยไอ้สัตว์กูร้อนเลยตัวบั๊ก ไอ้เฮียตัวผมบั๊กโอ้โหจบแล้ว มันบั๊กเฉยเลยทุกคน ไม่ได้แล้วผมว่าไม่ได้แล้วสามดาวเริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนอาจจะต้องดึงออกเข้าใหม่สักทีหนึ่งนะ บ้านแรกโดนผมแต่ผมก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกัน โดนหลุดเลยบ้านนั้นทอยทอยทอยโอเค ถ้าได้ทอยบอกเลยเรื่องเงียบรอบนี้ จริงๆ อาจจะต้องดึงตัวออกเข้าใหม่นะครับอันนี้ เข้าใหม่ทีนึงโอเค เชี่ยเอ้ยตัวมันหมดหมดแล้วอะม้าออกได้ปะวะ โอ้โหจะหาม้าสักหน่อยแม่งไม่เจอม้าไม่เจออะไรเลยเนี่ยอันเนี้ยงอมจัด ไม่ออกไม่มีตัวอะไรออก ไม่รู้บั๊กอีกหรือเปล่าถ้าบั๊กอีกก็ยอมนะรอบเนี้ย บั๊กบอกว่าไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กรอบนี้ไม่บั๊กแล้วดึงออกเข้าใหม่ทีนึงไม่บั๊กแล้วหายเลยหายบั๊กเลยเชี่ยหายบั๊กเลยอย่างชอบเลยตอนนี้บั๊ม โอ้แข็งจัดตัวสามดาวแข็งจัดนะบอกเลยแข็งจัดเอ้าเชี่ยแตก โอ้ยอย่าหาเล่น โอ้โหเละเลยว่ะทุกคน อือหืออย่าไปหาเล่นตัวกูหายไปไหนเอ่ย อย่าหาเล่นครับทุกคนจริงๆโอ้โห ตายแล้วสามดาวโง่โง่ โอ้โหโอเคครับทุกคนพอแล้วคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาเลยหัวร้อนนะครับ